ธัชวุฒิ จาดบัณฑิตนะครับ ตำแหน่งก็เป็นนักวิชาการโครงการนะครับ ดูแลแผนงานรถโดยสารสาธารณะปลอดภัยนะครับ ของศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนครับ การที่องค์กรต้นสังกัดเนี่ยอยากให้ทางสวทเนี่ยมาร่วมกับโครงการ LDP ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการขับเคลื่อนเรื่องรถโดยสารสาธารณะปลอดภัยหรือประเด็นอื่นเนี่ยมันต้องใช้ภาคีหลายๆภาคีร่วมกันขับเคลื่อนครับเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันไม่เสร็จที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่ว่าต้องเป็นการร่วมมือกันของหลายหน่วยงาน เพื่อจะแก้ไขปัญหาอย่างเป็นองค์รวมครับแล้วก็ไปทางทิศทางเดียวกันของทางประเทศครับผมเรื่องของการเข้ามาร่วม LDP แล้วทำอะไรบ้างคือ อันแรกเนี่ย ผมว่าคิดว่ามันเหมือนเป็นโอกาสหนึ่งที่เราได้เข้ามาคุยกับเพื่อนร่วมงานในลักษณะการทำงานเดียวกันนะครับผมการเข้ามาร่วมโครงการ LDP เนี่ยเรามีทั้งเรื่องของการมานั่งคุยกันถกปัญหากัน แล้วก็มีการทำข้อสรุปเชิงนโยบาย เรื่องของการแก้ไขข้อกฎหมายต่างๆ มากมายครับผมซึ่ง มันทำให้เกิดการขับเคลื่อนและการเปลี่ยนแปลงของ เรื่องของข้อเสนอเรื่องของกฎหมายเนี่ยไปยังหน่วยงานต่างๆเนี่ยมากมายเหมือนกันในแต่ละปีที่ผ่านมานะครับผม